เอาครับสวัสดีครับผมเป็นไงกันบ้างครับท่านผู้ชมครับกินข้าวกันหรือยังครับผม โอเคเดี๋ยววิดีโอนี้ผมก็จะทำการ ปิดงานนี้สาระครับผมนะ สาระแต่ก่อนที่เราจะปิดงานเราต้องเอาแคทเดินไปเอาเขี่ยของมันออกก่อนอ่ะ โอ้ ก่อนที่เราปิดงานเราต้องเอาแคทไปเขี่ยของออกก่อนท่านผู้ชม ซึ่งเราเดินไปตรงนี้ก็ไม่ได้ ได้นี่หว่าทำไมจะไปได้เดินลงไปเลย เดินลงน้ำไปเลยนะครับผม โอเค ลงน้ำไปเลยลงน้ำไปเลย ดูการลงของเขานะ นี่เป็นไง ชิวๆอ๋อสเกียร์กระต่ายโอ้ไม่ใช่นี่หว่ามันลงเนิน เวลาขึ้นผมขึ้นทางนู้นให้ดูนะท่านผู้ชมครับโอ้โห ดูศาลาดิศาลาพักใจพักใจซาด ตรงไหนเป็น slope บ้างวะ โอ้มืดอีกแล้วท่านผู้ชม มืดว่ะเดี๋ยวแป๊บนึง morning ไปเลย warp ไปเลย มืดผมไม่ค่อยชอบ สว่าง อ๋อนี่ไอตัวนั้นมีตัวเกาะอยู่โอเค มาดูว่าผมจะ ขึ้นได้หรือเปล่านะ เฮ้ยไป ขึ้นแบบเดินขึ้นชิวๆเลยนะ คือแบบไม่อะไรเลยอ่ะดูที่ว่าแคทมันจะแรงขนาดไหน โอ้โหดูดิ ดูความแรงของแคทดิทุกคน ว้า เอาเรื่องน่ะ ไอ้ตัวนี้มันเข้าไปอยู่ข้างในแล้วผมจะเอาออกมายังไงวะเนี่ย โอ้โห ไอ้ตัวกลมเนี่ย จะเอาออกมายังไงวะทุกคน ไอ้เราก็ลืมไปเลย โอ้โหออกมาไม่ได้ว่ะ ไม่เป็นไร ออกมาไม่ได้หรอก ถ้าเป็นเครนอะออกได้นะเครนสอดเข้าไป เดี๋ยวเอาไอ้ตัวนี้ออกก่อน คืองานเขาให้เราเอาของออกนะครับทุกคน ภารกิจนะ ให้เราเอาของออก ซึ่งอันนึงอ่ะมันอยู่ข้างใน ซึ่งเราไม่สามารถเอาออกได้ครับ แล้วผมจะทำไงวะ ผมต้องทำไงอ่ะ เนี่ยไอเนี่ยมันอยู่ในเนี่ยผมต้องทำไงอ่ะทุกคนแล้วเราไม่สามารถเข้าไปได้ด้วยนะ โอ้โห แย่จัดเลยว่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมกดข้ามแม่งเลย กดข้ามไปเลยนะครับเราไม่ต้อง เฮ้ย ไปท่านผู้ชม ผมจะกดข้ามไปเลยแล้วกันนะทุกคนนะเพื่อมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลามากมายเพราะว่างานนี้เรายืดมานานแล้วครับผมแต่ทำเลมันดีอะผมก็เลยอยากยืดสักหน่อยอะ เราจะทำเป็นที่นั่งเล่นแหละ โอเคไม่เป็นไรมันเหลืออันนึงก็ไม่เป็นไรนะครับ อย่าบอกนะว่ากดข้ามไม่ได้เนี่ยโอ้โหเหี้ยกดข้ามไม่ได้ซะด้วย เฮ้ยแล้วผมจะทำไงอะทีนี้มันกดข้ามไม่ได้อะ เดี๋ยวผมหาวิธีก่อนนะเคนมาแล้วครับทุกคนครับ คือว่าเป็น ความคิดที่ดีนะครับ คือถ้าเราไม่เอาของออกตามเขาเนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะ ข้ามไปงานอื่นได้นะครับ ดูที่ว่าผมจะสอดเคนเข้าไปได้หรือเปล่า อย่าบอกนะว่าสอดไม่ได้อีกอะ โอ้โห โอ้ ชิบหายแล้วเราต้องยกเลิกสัญญาเลยเหรอวะเนี่ย โอ้โห เฮ้ย อุ้ยอันนี้คือ ยากจริงครับสาระเลย ทุกผู้ชม อันนี้คือสาระเลยนะอันนี้คือ ยากจริงนะเนี่ย เฮ้ย ตั้งแต่ทำมาผมไม่เคยเจอแบบนี้เลยนะเนี่ย มันสามารถที่จะ อ๋อเดี๋ยวนะ มันสามารถที่จะขายทิ้งหรือว่าอะไรได้หรือเปล่า โอ้ไม่ได้เลยเหรอ ชิบหายแล้ว อ๋อจ็อบ มันสามารถที่จะขายทิ้งหรือว่าอะไรได้หรือเปล่าวะเนี่ย โอ้โหแล้วทีนี้ผมจะต้องทำไงวะเนี่ย อันนี้คืออันนี้ไม่ใช่ครับ อันนี้ของที่อยู่ในบ้านครับผม มีท่อนะครับ เฮ้ย ชิบหายแล้วโอ้โหเดี๋ยวลองเอาเข้าไปในน้ำดูดิ จอดในน้ำแล้วก็อันนี้มาเอาที่มันต่ำกว่า โอ้ย อุ้ยอันนี้สาระเลยนะ โอเคตัดครับผมตัด อ่ะมาดูกันว่าจะโอเคลงในน้ำได้เปล่านะครับไป โอเคลงไปเลยครับผม โอ้โห แย่จัดๆเลยว่ะงานนี้ ตั้งแต่ทำมาเพิ่งเคยเจอเนี่ยโอ้โหแม่งขาติดอีก ถอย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 เร็ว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 เลยครับเร็วเลยครับ ถ้าเราไม่เอาไอ้นั่นออกเราจะไม่สามารถที่จะทำอย่างอื่นได้เลยนะครับทุกคน ขามึงก็ติดอีกโอ้โห ขาติดอีกโอ้ยหนอผมตั้งขาได้แล้วมาดูว่าคือประเด็นเลยคือผมจะเอาไอ้เนี่ย เอาสอดเข้าไปในช่องหน้าต่างนั่นน่ะแล้วก็ดึงมันออกมาเลยครับ โอ้ยท่านผู้ชมถ้างั้นผมยกเลิกสัญญาเลยนะ ที่เราทำมานี่คือว่างเปล่าครับผม เข้าได้หรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ยเข้าไปโอ้โหเข้าไม่ได้ว่ะ รถแมคโครที่มีบุ้งกี่เล็กๆไง แอตลาสแอตลาสแอตลาส โอ้โห เครนมาก็แล้วอะไรมาก็แล้วครับผมอะไรครับเนี่ยท่านผู้ชม แอตลาสมันจะบุ้งกี่มันจะเล็กนะครับมาดูกันว่า มันจะได้หรือเปล่านะครับทุกคนครับโอ้โห แอตลาสคือบุ้งกี่มันจะเล็กกว่าเพื่อนนะครับผมมาดูว่ามันจะสอดเข้า ช่องหน้าต่างนี้ได้หรือเปล่านะครับ งานยากจัดๆเลยว่ะ อะไรวะผมทำไมผมต้องมาเจอปัญหาบ้าบออะไรครับเนี่ย โอ้ยหนอแล้วแม่งก็ต้องเดินไกลอีกโอ้ยเราเอานี่หนีออกก่อนดิ มาอยู่อะไรตรงนี้วะเนี่ยเอ้ย เอาเครนออกมา เครนออกหนี โอ้ตาย ไป โอ้ยตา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 ย แย่จัดเลยว่ะอันนี้คือแอตลาสมันจะบุ้งกี่มันจะเล็กนะครับไม่รู้จะ ต่อแล้วก็เดินได้หรือเปล่านะทุกคน โอ้แล้วตัวเดินมึงแปลกจังวะ ไปเดี๋ยวเดินไปกันเลยครับผม ถ้าอันนี้ไม่ได้ผมยกเลิกสัญญาเลยนะเอาจริง ผมจะพาท่านผู้ชมไปดู คลิปหน้านะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมไปทำงานสะพานในอีกประเทศหนึ่งแล้วกันนะครับทุกคนคลิปหน้าคลิปหน้าอันนี้คือคลิปสุดท้ายแล้วคลิปจบแล้ว พอแล้วผมพอแล้วนะครับผม อะไรวะ งงมากเลยอะแล้วขายทิ้งก็ขายไม่ได้ซะด้วย เป็นปัญหาแรกที่ผมเจอเลยนะทุกคนครับ เป็นปัญหาที่ผมเจอ เจอครั้งแรกตั้งแต่เล่นเกมมาเลยเล่นเกม ภาค3ก็ไม่เคยเจอนะแบบนี้ ไอ ของที่ไปติดอยู่ใน ตัวงานอะแล้วเอาออกไม่ได้เนี่ย มาดูว่าแอดลาสจะ ขึ้นไหวแล้วไอ้มันรูปได้ปะเนี่ย รูปไม่ได้ ตัวนี้จะบุ้งกี่เล็กนะครับ ดูกันว่าตัวนี้จะแรงหรือเปล่านะ เฮ้ยมีไฟท้ายด้วยเหรอ ใครว่าโกเบมีแค่ไฟท้าย ค่ายนี้ก็มีนะเนี่ย ขึ้นได้ปะเนี่ย ไม่ได้อะทุกผู้ชมต้องค้ำหลังแล้ว ไม่แรงเท่าแคทเลยว่ะแล้วมึงบิดไปทำไมตรงนั้นอ่ะ เอามันบิดไปทำไมอ่ะ โอ้ บิดไปทำไมตรง เนินบ้าอะไรวะเนี่ย โอ้โหดูมันบิดไปเองเลยเนี่ย มา อ่ะประเด็นเลยก็ผมจะทำอย่างเงี้ยโอ้โห ดูจากท่าบุกกี้ มึงไม่น่าจะเข้าได้แล้วเนี่ย โอ้โห <laughs> ไม่ได้ งง โอ้โหนี่คือครั้งแรกของผมเลยนะทุกคนที่เจอปัญหาอย่างนี้นะ ผมติดปัญหาอย่างนี้นะ โอ้โห เอาคุณผู้ชมลองคอมเมนต์ช่วยกันนะว่าต้องทำยังไงครับ ไม่งั้นงานเราไม่สามารถที่จะไปต่อได้เลยครับ มีอย่างเดียวก็คือ ยกเลิกครับผม เอานี่ไงนี่ไงมันสามารถ skip ได้นี่หว่า โอ้ skip ทั้งงานเลยนี่ไงโอ้โห จบสักทีเถอะโอ้โห เขาบอกให้เอารถออกจากหน้างานครับ เยอะจัดเลยว่ะมีอะไรบ้างวะเนี่ยมีแคทอันดับแรก เอาออกครับผมจบแล้วครับผม มีโอ้โหมีเครนครับอันดับแรกอันดับที่สองคือเครนครับผม โอเคเราคืนไปเลยดีกว่ามั้ง มีเครนเครนเดี๋ยวผมคืนไปเลย อันนี้ก็คืนครับผม อันนี้ก็คืน แท็กเตอร์ก็คืนเอ้ยแท็กเตอร์รถปูนก็คืน เครนก็คืน รถบดเราได้ใช้ไหมก็คืน แท็กเตอร์คืน โอ้โหแอดลาสคืน skip ทั้งงานเลยอ่ะผมไม่เอาเลยอ่ะ เหลืออะไรบ้าง เหลือคันนี้ แล้วก็ลิฟแฮร์แล้วก็รถสปอร์ต เอ้ามันให้ขึ้นไปข้างบนเขาให้ขึ้นไปข้างบนพี่เขาไม่ให้จอดอยู่ตรงนี้ เขาให้ออกมาข้างนอกคุณพี่ จบแล้วโอ้โห สักทีเถอะแม่งติดปัญหาแบบบ้าบออะไรก็ไม่รู้น่ะ ลิฟแฮร์คันสุดท้าย เดี๋ยวเรามาดูนะว่างานตรงนี้ เราเดินออกไปแล้วมันจะ reset มันจะเป็นในลักษณะแบบไหนครับแต่ว่าดูจาก สารรูปคือสวยมากครับผม นี่ สวยสัสเอาละเรามาดูกันนะ5 4 3 2 1 0แทนแทนแทน เราต้องส่งงานก่อน <laughs> ส่งงานก่อนสวัสดีครับพี่ ส่งงานให้พี่เขาก่อนนะทำไมเรา สู
The opening of the new city.
งกว่าเขาเยอะเลยวะดูนะ เราสูงกว่าตัวละครเราจะสูงกว่าโอ้โหที่นั่งเล่นอย่างสวยเลยท่านผู้ชม ติดปัญหาเยอะมากครับผม โอ้โห เอาละเดี๋ยววิดีโอหน้าผมจะพาท่านผู้ชมไป ทำงานอีกประเทศหนึ่งแล้วกันนะครับผมแล้วก็จะไปทำงานสะพานนะจะพาขับรถ ไอ้นั่นด้วย เป็นหาดทรายโคตรสวยเลยเนาะ โอเคครับผม ไป เดินใหม่วิดีโอนะครับมีร้านขายของด้วยโอ้โหสุดยอด ทางเดินอย่างสวย ไอ้นี่แหละที่เราติดอ่ะโอ้โหร้านไอติมนะครับผม สวัสดีครับแม่